สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนชั้นป .สาม วันนี้จะพามาชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านน้ำหมัน พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
ฐานที่หนึ่ง ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
การเลี้ยงปลาเป็นการทำการเกษตรแบบพื้นบ้านที่นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยนักเรียนสามารถเลี้ยงได้เท่ากับจำนวนที่ตนเองสามารถเลี้ยงได้ ตามเงินทุนที่มีอยู่ ซึ่งสอดคล้องกับหลักความพอประมาณ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อเลี้ยงไปแล้ว นักเรียนสามารถพัฒนาการเลี้ยง ประยุกต์ใช้เศษอาหาร เศษพืช เพื่อนำมาใช้เป็นอาหารของปลา ซึ่งสอดคล้องกับหลักความมีเหตุผลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกอย่างทางโรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนนำปลาที่เลี้ยงมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ปลาส้มน้ำหมัน ซึ่งเป็นสินค้าของทางโรงเรียนบ้านน้ำหมัน ฐานที่สองนะครับ ฐานการเรียนรู้ การเลี้ยงไก่ไข่ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
การเลี้ยงไก่ไข่ในปัจจุบันนับว่าเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยม เพราะนอกจากจะได้ไข่ไก่ไว้บริโภคแล้วยังสามารถจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ อีกทั้งการลงทุนไม่มาก เลี้ยงง่ายผู้ไม่มีความชำนาญมากก็สามารถเลี้ยงได้ ใช้สถานที่ในการเลี้ยงน้อย และมูลของไก่ยังนำมาให้ประโยชน์ โดยการนำมาทำก๊าซชีวภาพในการหุงต้มได้อีกด้วย
พอครับ ฐานที่สามครับ ฐานการเรียนรู้การปลูกผักสวนครัวตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ฐานการเรียนรู้ปลูกผักสวนครัว เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำหมันได้เรียนรู้การปลูกผักสวนครัว ขั้นตอนการดูแลผักสวนครัวชนิดต่างๆ การใส่ปุ๋ย การรดน้ำผัก การนำผักสวนครัวที่ได้ไปประกอบอาหารในโครงการอาหารกลางวัน พืชผักสวนครัวที่นำไปประกอบอาหารกลางวัน คะน้า กะหล่ำปลี กะเพรา โหระพา ผักบุ้ง ผักสลัด มะเขือ ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก มะละกอ
ฐานที่ห้านะครับ ฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ การเรียนรู้การเพาะเห็ด นักเรียนที่เข้ามาเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ด สามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการหารายได้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งยังสามารถเป็นบุคคลให้ความรู้แก่ผู้ที่มีความสนใจในการเพาะเห็ดได้ ผลผลิตที่ได้จากการเพาะเห็ด ทางโรงเรียนมีการนำผลผลิตที่ได้จากการเพาะเห็ดนำมาประกอบในโครงการอาหารกลางวัน อีกบางส่วนนำมาจำหน่ายในชุมชนและผู้ปกครอง
ฐานที่สี่ ฐานการเรียนรู้การปลูกแก้วมังกร ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ปลูกแก้วมังกร เป็นการให้นักเรียนเรียนรู้การทำเกษตรในท้องถิ่นของตนเอง การปลูก การดูแลรดน้ำ การใส่ปุ๋ย การดูแลต้นแก้วมังกร เพราะว่าในที่ตั้งของโรงเรียนและผู้ปกครองในชุมชน มีการทำการเกษตร การปลูกแก้วมังกรอย่างแพร่หลาย ทางโรงเรียนจึงส่ง จึงส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำเกษตรในท้องถิ่นตัวเอง ทางโรงเรียนบ้านน้ำหมันยังมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งอย่าง นั่นคือน้ำเสาวรสที่ทำมาจากผลเสาวรสสดที่ได้จากการปลูกในแปลงเกษตรของโรงเรียน
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ขอบคุณครับ